มาพี่น้อง
ได้
มาเบิ่งบรรยากาศ
ยายขอได้
นี่คนหลายคักเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้คนหลายคักคนหลายคักครับ หลายคักหลายแน่
มีข้างในไม่ได้เจอนะโยมนะ
ทั้งไทยทั้งลาวพี่น้องไทยลาวก็หลาย
ถวายสาธุอารับเนี่ย
นี่คือทั้งนาเด้อพี่น้องเด้อ คนหลาย แน่นทุกวันเพิ่นว่าเนาะโดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์พี่น้อง
เอาโทรศัพท์ให้
เสาร์อาทิตย์
เท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ย
นี่ผู้นางก็มาขอ โชคขอลาภพระพี่น้องเด้อขอบุญญาบารมีทั้งวัด ป่าดอนบ้านเทือนนะพี่น้องเนาะ เห็นบรรยากาศได้สวยได้งามมากพี่น้อง พี่น้องผู้ใดมาแล้วก็ อยากมากราบมาไหว้กับเขามาเด้อพี่น้องเด้อที่ทางในมีคนหลายครั้งแน่
ผ่านได้ลูก
หลวงพระเพิ่นอยู่ทั้งพูนพี่น้อง
ไปได้เดินแจ้งนะโยมพี่นะจะได้ไป
กราบสวัสดีครับพี่น้องปองป่ายมื้อนี้ผู้นาคอยู่ที่วัดป่าดอนบ้านเทือน อันนี้มาจากบ้านไหนก่อนเนี่ยฮะ
ทาบอค่ะ
อ๋ออยู่ทาบอเนาะ
รวมน้ำสปปลาว
อ๋อสองสปปลาววันนี้มาทำลงทาน อ๋ออนุโมทนาสาธุบุญน้ำเด้อพี่น้องพี่น้องแท้บ้านเดียวกันพี่น้อง <laughs> เฮงมันมาเด้อสุขภาพพนามัยแข็งแรงจ้าจ้า
ไปเพื่อนเงินน้ำแดง
จ้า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 ตีห้าขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับครับครับ ครับมือนี้มือวันอาทิตย์เนาะพี่น้องเนาะมือนี้ปูนาคมา ที่วัดป่าดอนบ้านเทือนวัดพระลินพี่น้องมากราบคุณยายจันทร์ผู้มีอุปการะคุณกับทั้งวัด มอบเลขห้าน้อยให้พี่ให้น้องให้ป้าให้ลุงเฮ้ามือนี้ พี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมหนึ่งกำลังแรงเชียร์แรงใจ โดยการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์พี่น้อง สุดท้ายแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยพี่น้องเด้อ เพื่อที่พี่น้องสิบ่ได้ผ่านข่าวสารดีๆ ตัวนี้คือทางช่องปูนาคปูนาคมหาลาภสวัสดีหน่อย น้องยูเมะพี่น้องมือนี้มา ฮะ มีทั้ง YouTube ทั้งเฟซแหละครับผม คุณยายจันเพิ่นเป็นผู้อุปการะคุณกับวัดพี่น้อง แม่นางม่านฟ้าเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้มากราบขอพรเพิ่นพี่น้อง นำ เลข ฮานอยหรือว่าลาวต่างๆฝากพี่ฝากน้อง ฝากป้าฝากลุงเด้อพี่น้องเด้อ ไปเห็นแล้วก็เข้ามาแล้วก็หนึ่งกำลังแรงเชียร์แรงใจ โดยการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ สุดท้ายแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเอาไว้พี่น้องเพื่อที่พี่น้องสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆตัวเลขเด็ดจากทางช่องปูนาคมหาลาภพี่น้องใดเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งบ่ให้เสียเวลาพี่น้อง ได้แก่เลข 172 นะพี่น้องเด้อ 172 มื้อนี้ ฮานอยพี่น้อง ฮานอยเด้อ ตลอดถึงลาวต่างๆ ลาวบวกแล้วพี่น้อง 172 271 71 72 12 นะพี่น้องเด้อ ใผเห็นคลิปนี้แล้วก็ให้เฮงๆ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยรวยเงินทอง ทำมาค้าขายอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ผิดกฎหมาย บ่ผิดบ้านผิดเมือง ให้พี่น้องโชคๆ หมานๆ ค้ำๆ คูณๆ ร่ำๆ รวยๆ เด้อพี่น้องเด้อ เอา มื้อนี้ก็ขอพรให้อีแม่ยายจันเฮาเนาะพี่น้องเนาะ คุณยายจันนะ คุณยิมบ้านฟ้า ประทานพรให้พี่ให้น้อง ให้ป้าให้ลุง FC แฟนช่องของปู่นาคมหาลาภ ให้ถูกหวยรวยเงินทองเบิดเปลือกขะหน่อย เอา ปู่นาคก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ